ส่วนพระโกศที่ใช้ในการประกอบพระอิสริยยศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช คือพระโกศทองใหญ่เป็นพระโกศที่มีลำดับพระยศสูงสุด ติดตามจากรายงานครับ
พระโกศทองใหญ่ที่ใช้ประกอบพระอิสริยยศพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศคือพระโกศทองใหญ่เป็นพระโกศที่มีลำดับพระยศสูงสุด ประกอบขึ้นด้วยไม้แกะสลักลวดลายทรงแปดเหลี่ยมหุ้มด้วยทองคำตลอดองค์ประดับกระจกอัญมณีมีดอกไม้เพชรพุ่มข้าวบิณฑ์ประดับยอดพระโกศมีดอกไม้ไหวประดับชั้นฝาพระโกศ และฝาพระโกศประดับเฟื่องและพู่เงินเอวพระโกศประดับด้วยดอกไม้เอว ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ถึงรัชกาลที่9พระโกศทองใหญ่ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว3ครั้ง โดยองค์แรกนั้นสร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช องค์ที่2สร้างขึ้นโดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งพระโกศทั้งสององค์ข้างต้นนั้นผ่านการใช้งานจนอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรม ดังนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระโกศทองใหญ่องค์ที่3ขึ้น โดยนำมาใช้เป็นเครื่องประกอบพระอิสริยยศของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เป็นพระองค์แรก พระโกศเป็นภาชนะเครื่องสูงมีรูปทรงเป็นกรวยมียอดแหลมอาจแยกตามวัตถุประสงค์การใช้งานเป็นสองประเภทคือ พระโกศสำหรับทรงพระบรมศพหรือพระศพ และพระโกศพระบรมอัฐิหรือพระอัฐิ ซึ่งพระโกศพระบรมศพมีสองชั้นคือชั้นนอกเรียกว่าลองทำด้วยโครงไม้หุ้มทองปิดทองประดับกระจกอัญมณี และชั้นในเรียกโกศทำด้วยเหล็กทองแดงหรือเงินปิดทอง รองชั้นนอกใช้ประกอบปิดโครงชั้นใน สำหรับรองหรือพระรองที่ประดับอยู่ภายนอกของโกศต่อมานิยมเรียกพระรองเป็นพระโกศแทนจนเข้าใจว่าเป็นสิ่งเดียวกันเช่นเรียกพระรองทองใหญ่ว่าพระโกศทองใหญ่เป็นต้น